กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะวันนี้โยมเพนมีโอกาสได้ไปบันทึกภาพความงดงามนะของนะสถานที่ก็คือท้ายทุ่งนะบ้านมหาโพธิ์นะคะวัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีแล้วก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแรกนะหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่เคยจัดมาก่อนนะเพิ่งเริ่มจัดปีนี้เป็นความเห็นชอบของศิษยานุศิษย์วัดเขาดินมหาโพธิ์นะที่จะแจกทุนการศึกษานะโรงเรียนนะคะบ้านมหาโพธิ์นะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแจกทุนการศึกษานะก็มีการถวายเพลพระคุณเจ้านะมาชมคลิปกันเลยค่ะ ในภาพที่เห็นตอนนี้นะก็เป็นญาติโยมนะวัดเขาดินนะคะ อ่าแล้วก็ศิษยานุศิษย์นะคะ มาร่วมถวายภัตตาหารเพลนะคะ นิยมทุยนะโยมทุยก็ประเคนนะคะประเคนไอศกรีมนะคะวันนี้โยมทุยเป็นเจ้าภาพไอศกรีมเลี้ยงเด็กนะประมาณ ร้อยกว่าคนรวมผู้ปกครองด้วยก็ประมาณเกือบสามร้อยคนนะคะไอติมทั้งหมดสี่ถังนะคะโยมทุยนะคะวันนี้นะประเคนอาหารนะประ ประเคนภัตตาหารเพลเรียบร้อยแล้วนะคะในภาพก็เป็นคุณผ่องพิษนะคะพี่อัญชลีนะพี่สมหมายพี่พัฒน์นะแล้วก็น้องภูมินะคะก็มาร่วมประเคนภัตตาหารนะคะ ถวายภัตตาหารเพลนะคะด้วยกันนะคะน้องภูมิวันนี้ก็มากับ พี่สมหมายแล้วก็พี่พัฒน์นะคะบรรยากาศนะวันนี้เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะสบายๆนะแบบว่าบรรยากาศท้ายทุ่งนะแล้วก็พิธีการอะไรก็ไม่เยินเยอะนะเป็นพิธีเรียบง่ายนะอันนี้พระคุณเจ้าหลังจากฉันเสร็จแล้วก็ให้พรนะแล้วก็กรวดน้ำนะคะพี่ผ่องพิษนะที่เห็นในภาพก็กำลังกรวดน้ำนะคะวันนี้มาถวายภัตตาหารเพลด้วยนะพี่อัญชลีพี่สมหมายพี่พัฒน์นะคะวันนี้นะคะ ก็แล้วก็ ญาติโยมวัดเขาดินนะคะคนวัดเขาดินก็มาร่วมกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะวันนี้นะก็มีหลายท่านเลยทีเดียวนะคะแผนกล้องไป ถ้าเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่า เวลาค่อนข้างที่จะกระชับนะใช้เวลาไม่ให้เยินเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนก็จะมาแล้วอันนี้คุณสุภาพใจหานผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรนะก็มาร่วมแจกทุนในวันนี้ด้วยนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ